วันนี้ ก็ได้มา ถวายเพลที่สำนักสงฆ์ขัติสมาระ ตำบลหูช้าง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ พระอาจารย์ ฤทธิ์เตสวน นี่ครับ เป็นพระนักปฏิบัติ นักพัฒนา สถานที่ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ก็ เน้น ใช้สอย ไม่ได้ สร้างแบบ เพื่องบประมาณหรูหรามากจนเกินไป นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เจดีย์ ศรีอริยะนะครับ จอมขวัญ นี่บรรยากาศโดยรอบ ก็ทำไว้ใช้ประกอบ ทาง พิธีทางพุทธศาสนา วันสำคัญ วันวิสาขบูชา มาฆบูชา อาสาฬหบูชาอะไรประมาณนี้ครับ ไว้ให้ชาวพุทธธรรมมกะ ได้เดินเวียน นี่ครับ เวียนเทียนกันรอบเจดีย์ นี่ ชื่อ เจดีย์พระ พระธาตุเจดีย์ศรีอริยะ จอมขวัญนะครับ ที่สำนักสงฆ์ขัติสมาระ ก็เดิน ชมวิวรอบๆดู ก็เป็นเจดีย์ที่สร้างยื่นมากลางน้ำ นะครับ ภายในเจดีย์ก็จะเป็นที่ นั่งปฏิบัติธรรม นี่ เนี่ยครับ นี่ครับ ภายในเจดีย์ สงบมาก พูดเสียงกล้องเลยครับนี่ นั่งปฏิบัติธรรมดีมาก ต่อไปผมก็จะมานั่งปฏิบัติธรรม ที่นี่ดู สงบสัปปายะดีนะครับ แล้วก็เดินดูรอบๆ ก็พื้นที่ประมาณ สิบกว่าไร่แล้วมั้งครับ ก็มีโซน ทางโน้นก็จะเป็น พระพุทธรูปปูนปั้น แล้วก็กุฏิไม้ ทางโน้นพระอยู่สี่ห้าองค์ นี่รอบๆเจดีย์ นี่ฮะ เจดีย์มังกร พันรอบเจดีย์ นี่ครับ เข้มขลังมาก ชื่อ องค์จำลองปั้นมาจาก พ่อปู่ขัติสมาระนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองไปนั่งสมาธิ ในใต้เจดีย์ สักห้านาทีสิบนาทีก่อนนะครับ